สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะทุกคนวันนี้ตื่นเช้าค่ะ ตื่นตี 4นะคะ วันนี้ นาฬิกาปลุกแล้วค่ะตี 4แต่ไม่ไหวเลยต้องรอจนถึงตี 4:30เพราะว่า เราต้องเตรียมตัว เตรียมข้าวของออกเดินทางหนีน้ำนะคะ วันนี้ปูนาก็เลย ต้องมานึ่งข้าวเหนียวค่ะทุกคน ข้าวเหนียวขาดไม่ได้ค่ะ ปูนาเตรียมอาหารไปพร้อมนะคะ ทั้งวันทำอาหารทั้งวัน เพราะว่าเราเตรียมนะคะ ก็วันนี้ก็เลยจะนึ่งข้าวเหนียวไปด้วย แล้วก็หม้อหุงข้าวข้าวสวยต้องเอาติดตัวกับทุกคนขาดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าวันนี้จะขับรถหนีกัน ขับรถคนละคันนะคะ วันนี้เราก็เลยขนของไปเต็มที่นะคะ ทุกคนตอนนี้ปูนากำลังจะนึ่งข้าวเหนียวค่ะ ทุกคนค่ะ กำลังจะล้างข้าวเหนียวแล้วก็จะนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็เตรียม ของนะคะ พวกอาหารการกิน ปูนาทำอาหารการกินไปด้วยนะคะ ทุกคน หวดข่อยขาดแล้วค่ะพี่น้อง หวดก็ขาดแล้วขาดอีกนะคะ แต่ไม่เป็นไร เรายังพอใช้ได้ นี่ค่ะ นึ่งข้าวเหนียวนะคะและหลังจากนั้นปูนาก็จะมาเตรียมของค่ะ เพื่อจะใส่ไปใน cooler นะทุกคนขนเก้าอี้
บ้านปูนา
ข้างนอกนะคะ มาไว้ในบ้านนะคะ ของเต็มไปหมดค่ะทุกคน เพราะว่าน้ำจะขึ้นสูงประมาณ 12 เมตรค่ะทุกคน เราก็ต้องขนขึ้นมานะคะ แล้วตอนนี้ปูนาก็เดี๋ยวจะเก็บ เอาของ ที่ปูนาทำไว้เมื่อคืน ทุกคนดูสิปูนาทำไว้เมื่อคืน เต็มหมดเลยนะคะ อันนี้กะว่าจะไปทำบุญด้วย เตรียมอาหารไปทำบุญด้วย เราไปอยู่ปูนาจะไปที่บ้านเก่าของปูนานะคะ ที่ปูนาเคยอยู่มา20 ปีนะคะ อยู่ที่นั่นเกือบประมาณ 20 ปีนะคะ ทุกคนปูนาก็เลย ถือโอกาสนะคะทำอาหาร อันนี้คือข้าวต้มนะคะ ปูนาก็เลยถือโอกาสทำอาหารไป เพื่อจะไปถวายพระที่วัดโน่นนะคะ เดี๋ยวจะไปเตรียมเอา cooler นะคะ ทุกคนเดี๋ยวรอข้าวเหนียวสุกแป๊บมาดูมุมนี้นะคะ กระเป๋าที่ มีห่อหน่อยนะคะ เราก็มาใส่กล่องไว้นะคะ ปูนาก็ใส่กล่องไว้นะคะ แล้วก็เอามาวางเผื่อน้ำขึ้นมาสูงทุกคน เราจะได้แบบ safe นะคะ แล้วก็มุมนี้ก็ พวก outdoor furniture เราก็ขนเข้ามาข้างในทุกคน ถ้าน้ำท่วมจริงๆ เขาอาจจะอยู่ได้นะคะ แล้วก็พวกตู้ชงตู้โชว์ถ้าโดนน้ำก็คงจะต้องทิ้งนะคะ เพราะว่าของพวกนี้โดนน้ำแล้ว มีแต่เสียหายค่ะ ทุกคนค่ะ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรามีประกันค่ะ เกิดอะไรเสียหายนะคะ ในห้องนงห้องน้ำอะไรพวกนี้อะไรเสียหายนะคะ เรามีประกันแล้วปูนานี่ทุกคนปูนาเตรียม อันนี้คือหม้อหุงข้าวนะคะ ทุกคนไปไหนเอาไปด้วย แล้วก็มีข้าวนะคะข้าวอยู่ข้างในนะคะ เตรียมข้าวสวย ข้าวเจ้านะคะ อันนี้ก็สำหรับเอาไว้นึ่งข้าวเหนียว เตรียมไปด้วย อาจจะมองไม่เห็น นี่เตรียมไอ้ที่นึ่งข้าวเหนียวไปด้วยนะ ข้างในก็จะเป็นข้าวปูนาใส่ข้าวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่เอาไปเยอะนะคะ แล้วก็นี่กระถิน กระถินแล้วก็มะกอก นี่ขนาดเก็บยังไม่หมดนะคะ ทุกคนยังเต็มต้นอยู่เลย นี่ไปที่ถุงเบอเริ่มแล้วก็นี่อันนี้คือมะละกอ จะไปฝาก เพื่อนๆกัน นี่ก็ไอ้ที่อุ่น นะคะ Air fry ค่ะทุกคน นี่มาดูห้องนี้ปูนาก็ พวกกระดาษทิชชู่ปูนาก็ นี่เอามากองไว้ตรงนี้นะคะเผื่อหนีน้ำเผื่อน้ำขึ้นมาสูง เราก็จะ อาจจะได้แบบ ไม่เปียกนะคะทุกคนแล้วก็นี่มุมนี้ อะไรที่ปูนาสามารถยกขึ้นมาสูงๆได้นะคะอันไหนที่ หนีน้ำได้นะคะอันนี้คือห้อง เก็บของของปูนาค่ะทุกคน ปูนาก็ ไม่ต้องจัดเป็นระเบียบค่ะโยนอะไรที่เราคิดว่า หนีน้ำได้นะคะเราก็พยายาม วางเป็นชั้นๆชั้นๆไว้นะคะทุกคนนี่ cooler ที่ปูนาจะเตรียม ไปเพื่อจะใส่ของนะคะ เดี๋ยวจะขนของใส่ค่ะทุกคน ปูนาต้องถ่ายไว้ค่ะทุกคน ถ่ายไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ ว่าเรามีอะไรมั่ง ไอ้แค่มุมนี้ก็หลายตังค์อยู่นะเนี่ย บ้านอาจจะรกหน่อยนะคะเพราะว่าเราเก็บของเข้ามากองกันไว้นะคะ หนีพายุค่ะ อันนี้คือห้องออฟฟิศนะคะเราก็รื้อพวก พรมปูพื้นออกค่ะทุกคน เพราะว่าห้องนี้ติดกับ คลองนะคะ ใกล้น้ำมากทุกคนเราก็เลยต้อง เอาพรมออกแล้วก็เอาของวางขึ้นชั้นบนอย่างนี้นะคะทุกคนค่ะ อันนี้คือห้องออฟฟิศ ส่วนห้องน้ำ นี่คุณสามีเขาเอาพรมมาวางไว้ห้องนอนห้องนี้ค่ะทุกคนค่ะ เก็บมาวางไว้ข้างบนห้องนี้ แล้วก็พวก ทีวีเขาเอามาวางไว้ห้องนี้นะคะ ทีวีเพราะว่าบ้านปูนาจะติดทีวีทุกห้องนะคะทุกคน ก็นี่ค่ะ เราต้องถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะคะ เผื่อเราได้จะไปโชว์ประกันนะคะ ห้องนงห้องน้ำมีอะไรมั่ง เห็นไหมรกไหมคะ เอามาวางเรียงกันเป็นตับเลยแถวนี้ มาใส่ข้าวกันจ้า ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้า อุ้ย เบิ่งแหน่ พู้นน่ะ อายข้าวหอมห่วยห่วยจ้า หลังจากนั้นค่ะทุกๆคนเราก็จะมาปั้นเป็นก้อนๆนะคะ กล่องข้าวมีแต่ว่าปูนาจะไม่ใส่กล่องข้าวนะคะทุกคนเพราะว่าเราเดินทางไกล ปูนาก็จะมาปั้นเป็นก้อนๆอย่างนี้นะคะ มันจะได้กินง่ายทุกคนปั้นเป็นก้อนๆแบบนี้ เวลาเราออกมากิน ก็จะได้หยิบมา กินไม่หมดแล้วก็หยิบเพิ่มอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน ปั้นไว้เป็นก้อนเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ปูนาก็จะ เอามาอุ่นเราก็จะไปทำบุญที่วัดนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปทำบุญนะคะพรุ่งนี้ ที่วัด พานามาซิตี้หรือว่าวัดพุทธแสงธรรมนะคะ อันที่เหลือก็ไว้กินค่ะ นี่ค่ะทุกคนปูนาก็จะใส่ถุงแบบนี้ค่ะ เปลืองถุงน่าดูนะ ใส่สองถุงดีกว่าเปลืองถุง เปลืองถุงน่าดูเลย นี่หลังจากนั้นค่ะปูนาก็จะ ยกหมู เราก็จะมา ปิดถุงนะคะ แล้วก็เอามาเก็บใส่ กระติก cooler ตรงนี้ไว้ค่ะ เพื่อเก็บความร้อนนะคะเห็นไหมคะ แล้วข้าวเหนียวเราก็จะนุ่ม ได้ตลอดทั้งวันนะคะทุกคน ปูนาก็ทำหมูแดดเดียวไปด้วย แล้วก็ทำ พริกแจ่วบ้านเรานะทุกคน ไปกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ แต่ถ้าไปพานามาซิตี้เลยทุกคนพานามาซิตี้บีช ร้านอาหารทะเลมันเยอะ ร้านอาหารทะเลเขาเยอะมากร้านอาหารตามชายทะเลเนี่ย สมัยปูนาอยู่ปูนาจะ ออกไปนั่งรับประทานอาหารรับลมชมวิวกับชายทะเล แล้วก็โรงแรมที่ปูนาไปอยู่ก็โรงแรมเป็นโรงแรมที่ติดกับชายทะเล เดี๋ยวจะไปนั่งกินพวก อาหารซีฟู้ด สดๆนะคะเขาไปตกมาจากเรือนะคะ นี่ค่ะทุกคนเป็นไงล่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ข้าวเหนียวได้เสร็จเรียบร้อยปิดแล้วก็จะเก็บความร้อนได้ดีนี่วิธีเก็บข้าวเหนียวให้ร้อนตลอดวันนะคะทุกคนโอเคขั้นตอนต่อไปปูนาก็จะเตรียมของอย่างอื่นค่ะคืออันนี้คือมะละกอสุกนะคะปูนาก็หั่นแล้วก็อันนี้ก็ เป็นฟักทอง ปูนาจะเอาไปกินด้วยแล้วก็จะไปถวายวัดด้วยนะคะ เสียดายเนี่ย มะละกอสุกจากต้นนะคะทุกคนที่ปูนาปลูกไว้ที่บ้านเช่าแต่ไม่รู้จะรอดหรือว่าโดนพายุน่าจะไม่รอดงวดนี้เพราะงวดที่แล้ว เกือบไม่รอดแต่ก็ยังรอดมาได้แต่มาเจอคราวนี้เพราะว่าเขาบอกว่าลมจะแรงมากไม่น่าจะรอดเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะคะ